เทมเป้หรือเต็มเปเป็นอาหารหมักทำจากถั่วเหลืองหรือถั่วชนิดต่างๆ เทมเป้ถั่วเหลืองมีคุณค่าทางโภชนาการ โปรตีนสูงถึง 20% เทมเป้สามารถนำมาประกอบอาหารทดแทนเนื้อสัตว์หรือจะทานสด พร้อมที่จะเรียนรู้ในการทำเทมเป้หรือยังครับ ในวันนี้เราจะใช้เป็นถั่วเหลืองผ่าซีกน้ำหนัก 500 กรัมนะครับ เทถั่วลงในภาชนะที่เตรียมไว้เติมน้ำในอัตราส่วน ถั่ว 1 ส่วนต่อน้ำ 4 ส่วน แล้วแช่ถั่วทิ้งไว้เป็นเวลา 1-2 วัน เมล็ดถั่วที่แช่จะดูดน้ำและขยายตัวขึ้น ในการแช่ถั่วจะเกิดฟองและมีรสเปรี้ยว ในกระบวนการการแช่ถั่วจะทำให้เกิดกรดแลคติกทำให้ถั่วมีความเป็นกรดอ่อนๆ ซึ่งเหมาะสมต่อการเจริญเติบโตของเชื้อเทมเป้ นำถั่วที่แช่มาล้างน้ำให้สะอาดจนเมือกเหนียวและฟองหมด นำถั่วที่ล้างสะอาดดีแล้วไปต้ม เมื่อน้ำเดือดให้หรี่แก๊สปิดฝาและจับเวลา 30-60 นาที สะเด็ดน้ำหลังต้มเสร็จทันทีอาจใช้พัดลมช่วย เมื่อถั่วเย็นลงและแห้งหมาดๆ เทถั่วลงในภาชนะที่เตรียมไว้ เติมผงฆ่าเชื้อในอัตราส่วน 2 ช้อนชาต่อถั่วดิบครึ่งกิโลหรือถั่วสุก 1 กิโล ผสมให้เข้ากันอย่างสม่ำเสมอ ห่อด้วยใบตองหรือถุงพลาสติกใส เจาะรูห่างกัน 1 เซนติเมตรทั่วทั้งถุง การเจาะรูถุงทำให้เทมเป้ได้รับอากาศเพียงพอต่อการเจริญเติบโตของเส้นใย ควรวางก้อนเทมเป้ที่อากาศถ่ายเทและระบายความร้อนได้ดี
บ่มจนเส้นใยสีขาวยึดเมล็ดถั่วติดกันแน่นเป็นก้อน ประมาณ 36-48 ชั่วโมง
จะได้เทมเป้ที่มีสีขาวน่าทาน ไว้ประกอบอาหารได้หลากหลายเมนู